สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com จะมาลองครับ ลอง ก็คือลองใช้โทรศัพท์ Android Xiaomi 12T นะครับ ในการถ่ายวิดีโอนะครับ โดยอาจจะใช้แอป Motiv Video นะครับ ในการถ่ายโดยเทียบคุณภาพเสียงครับ อันนี้เราใช้ไมค์จากตัวโทรศัพท์เองนะครับ ไมค์จากตัวโทรศัพท์เอง แล้วก็ลองคุยลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง เทียบกับเสียงที่ได้จาก เป็น smalltalk ที่เป็นสายนะครับ อันนี้ผมใช้ smalltalk ของ Samsung นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น AKG หรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นของ Samsung นะครับ เป็น Samsung นะครับ แล้วก็ต่อเป็นเขาเรียกหางหนู Ugreen นะครับ เสียบซึ่งมันจะมีไมโครโฟนด้วยครับ อันนี้ผมจะใช้ในการจัดรายการวิทยุ ก็ใช้อันนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ นี่คือเทียบกันระหว่าง ตัวโทรศัพท์เองนะครับ แล้วก็สายแบบนี้ นี่คืออันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือเทียบกับตัวการใช้ ไมค์ Wireless ตัวที่เป็นของ Wireless Rode Wireless Go 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่แบบหนึ่งก็คือใช้ไมค์จากตัวหัวกล้อง แล้วอันนี้เสียบ ตัวรับเนี่ยเสียบเป็น USB เข้าตัวโทรศัพท์เลยนะครับ เทียบเสียงกันดู และอีกอันนึงคือลองเทียบเสียงระหว่างใช้อันนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าต่อไมค์ลาวาเลีย ไมค์ติดปกเสื้อครับ แล้วลองคุยในระยะเดียวกันเนี่ยแหละครับ แล้วลองเทียบดูว่าคุณภาพเสียงแตกต่างกันยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปลองชมกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม ใช้ ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ลองใช้ตัว smalltalk นะครับ smalltalk เป็นสาย เสียบเข้าโดยตรงกับตัวโทรศัพท์นะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ นะครับ ผมลองใช้แอป Motiv Video ในการถ่าย เพราะว่ามันจะมีกราฟเสียง แสดงให้เห็นด้วยครับ ทำให้เรารู้ว่าระดับเสียงมันดังหรือค่อยยังไง เมื่อเทียบกับการใช้โทรศัพท์เมื่อสักครู่ไมค์จากหัวโทรศัพท์รู้สึกว่า เกณฑ์เสียงมันอาจจะน้อยกว่านะครับ อันนี้คือตัวไมค์ที่เป็น smalltalk เดี๋ยวเราไปลองที่เป็นไมค์ wireless go ต่อเป็น USB Type C ตรงกับตัวโทรศัพท์ดูครับ โอเค เช็คเสียงนะครับ ตอนนี้ใช้เสียงจาก ตัวนี้โดยตรงนะครับ ใช้จากตัว ไมค์ Wireless นะครับ ติดในระยะที่คนเขานิยมติดกันก็ประมาณนี้ครับ ประมาณหน้าอกแล้วลองคุยดูนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงคุณภาพเสียงนี่คืออันนี้ต่อตัวรับนะครับ ต่อเป็น Type C นะครับ นี้นะครับ ต่อเป็น Type C เข้ากับตัวโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับ ตัวแอป Motiv Video เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าตอนนี้เราใช้ไมค์อะไรอยู่ นะครับ ในขณะที่ถ้าใช้แอปปกติโดยทั่วๆไปอะครับ มันจะไม่ขึ้นครับ มันจะไม่ขึ้นว่าใช้ไมค์ตัวไหนอยู่บางทีทำให้ผมสับสนอยู่เหมือนกัน คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไมค์ลาวาเลียต่อกับเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วลองเทียบคุณภาพเสียงดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมติด โอเคครับ ตอนนี้ผมลองใช้ไมค์ลาวาเลียติดกับตัวส่ง wireless ตัว Rode Wireless Go 2 นะครับ สกิดดูได้เสียงน่าจะเข้า นะครับ โอเคครับ นี่ลองเทียบคุณภาพเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ลองดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าความดังอาจจะ drop ลง แต่คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองไปฟังกันดู ลองเทียบกันดูนะครับ
คอมเปิดไม่ติด เมลก็ไม่ออก ปริ้นไม่ได้อะ
เน็ตไม่มา เครื่องช้า ไวรัสกิน
<laughs> ปัญหาแบบนี้ให้ทีมงานมืออาชีพดูแลคุณดีไหมครับ ด้วยแนวคิดเรื่องไอทีขององค์กรใหญ่มาแบ่งปันให้ท่าน ตั้งใจใส่ใจในทุกเรื่อง ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่องค์กร 2 เครื่อง จนถึง 500 เครื่อง แก้ปัญหาต่างๆ ที่พบบ่อยในองค์กร เรายินดีช่วยคุณ เข้ามาหาเราได้ 24 ชั่วโมง
เรื่องไอทีมีปัญหาปรึกษาเรา www.thaiload.in.th อีกหนึ่งบริการของบริษัท Thaiload .com.